สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเรื่องเทพบุตรในโรงเรียนเป็นผู้หญิงตามที่สัญญาไว้นะคะ ว่าวันนี้จะมาลงคลิป ห้า ตอนในคลิปเดียว ถ้างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปฟังกันเลย เรื่องเทพบุตรในโรงเรียนเป็นผู้หญิงตอนที่ สิบสี่ ถึงตอนที่ สิบแปด เมื่อปริมาณของสารและปริมาณของกราฟคงที่ จากความเดิมตอนที่ สิบสาม ฉินม่อได้แชทหาฟู่จิ๋วว่า ฉินม่อ ทำไมเธอถึงอยากเจอฉัน มันลำบากนะสิ ถูกไล่ตามขนาดนี้ผมก็เศร้าเป็นนะ ทำเอาฉินม่อไม่รู้จะตอบอะไรเลย แล้วฟู่จิ๋วก็ถามว่า คุณว่างตอนไหน ฉินม่อก็ได้ตอบว่า ช่วงบ่าย ฟู่จิ๋วก็ได้แชทต่อว่า พวกคุณใหญ่คนโตมักไม่ค่อยมีเวลาหรอ ปวดหัวเลยแฮะ งั้นคุณมารอฉันหลังเลิกเรียนตอนหกโมงสิบห้าที่ร้านกาแฟสีฟ้าหรือที่อื่นก็ได้ ฉินม่อก็ได้ตอบว่า เดี๋ยวก่อน แล้วสิ่งที่ฉินม่อถามต่อก็คือ เธอเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ตอนที่ฟู่จิ๋วกำลังแชทหาฉินม่ออยู่ในเวลาเรียนอยู่นะคะ ก็มีเสียงอาจารย์ เมื่อความดันและปริมาณของกราฟคงที่ สิ่งที่ฉินม่อถามทำเอาฟู่จิ๋วสตันไปเลย แล้วฟู่จิ๋วก็ได้ถามว่าทำไมล่ะ ผู้ชาย ทำไมล่ะครับ คุณต้องการอะไรจากผมหรือเปล่า ฉินม่อก็ได้ตอบว่า ฉันไม่สนใจผู้ชาย ทำเอาฟู่จิ๋วกั้นหัวเราะไม่ไหว อุ๊ฟ ฮิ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  กระบวนการนี้เป็นไปตามข้อกำหนดของกฎของแกลุสแซก บริษัทฉิน ณ ที่ห้องประชุม ฉินม่อก็ได้คิดหนักกับการแชทหาฟู่จิ๋วถึงกับต้องนอนที่บริษัท น้องต่ายก็พูดออกมาว่า ดูเหมือนว่ากัปตันจะนอนที่นี่เมื่อคืนนี้ นายแว่นก็ตอบว่า เขาคงจะยุ่งแหละ ไม่น่าใช่หรอก เลขาเหลียงบอกว่าเขากำลังรอให้ใครบางคนตอบกลับข้อความ เขารอจนถึงเที่ยงคืน หา ใครกันนะที่สามารถทำให้ประธานฉินรอตั้งคืนนึง ท่านประธานครับ ชุดของคุณที่นำไปรีดผมนำมาให้แล้วครับ ดี แล้วฉินม่อก็เดินไปหาชุดสูทแล้วก็สวมมัน ได้พูดว่า แซดโพธิ์ดำให้ฉันไปหา อะไรนะ กัปตัน คุณจะไปไม่ได้นะ ผู้ชายคนนี้เจ้าเล่ห์มาก เขาทำอะไรได้บ้างเราก็ไม่รู้ ทันฉิน เราต้องการคนเพิ่ม ดังนั้นครั้งนี้เราจะปล่อยเขาไปไม่ได้นะครับ ถ้ามันเป็นกับดัก ทำไมฉันถึงจะไม่รู้ตัว หรือบางที พวกนายสองคนคงเตือนฉันกลัวว่าฉันจะโดนหลอกงั้นสิ ไม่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 หรอกครับ ผมไม่กล้าหรอกครับ จากนั้นฉินม่อก็ได้คิดอะไรออก ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ทั้งสองคนก็ได้แต่จ้อง ถามว่าเขาทำอะไร นักเรียนควรทราบ นี่คือโครงสร้างการก่อสร้างแบบอิสระ หาว ควิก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  ฟู่จิ่วลุกขึ้นมาตอบคำถาม เธอชอบผู้หญิงแบบไหน อาจารย์ถามเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หมอนี่ที่ไม่รู้หนังสือจะไปตอบอะไรได้ หนำซ้ำคงไม่เข้าใจคำถามด้วยซ้ำ แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงมาดึงเสื้อฟู่จิ่ว แล้วก็พูดว่า สวย เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ฟู่จิ่วก็ได้ยิ้มตอบกลับ ฟู่จิ่วได้ตอบเป็นภาษาอังกฤษรัวๆเลยว่า แต่เราจะพากย์ไทยนะคะ มีน้อยคนที่ผมรักจริงๆ และยิ่งน้อยคนที่ผมคิดว่าดี ยิ่งผมได้เห็นโลกมากขึ้น ผมยิ่งไม่พอใจกับมันมากขึ้น อ้อว้าว และทุกๆวันมันช่วยยืนยันความเชื่อเรื่องความสัมพันธ์ของมนุษย์ และการพึ่งพากันรู้จักกันแบบผิวเผินมันดูไม่น่าเชื่อถือ ว้าว สาวๆในห้องต่างตกหลุมรักฟู่จิ่ว ฟู่จิ่วเก่งมาก แต่ครูคิดว่าเธอยังเด็กควรท่องจำคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจให้มากขึ้น โอเค จบคลาสจ้า ฟู่จิ่วก็ได้นำโทรศัพท์ออกมาดู ฉินม่อได้บันทึกเสียงส่งมาหาฟู่จิ่ว ตอนนี้เราอยู่ในห้องเรียนไม่สะดวกที่จะฟังเสียงแฮะ ฟู่จิ่วก็ได้แชทว่า ตอนนี้ผมอยู่ในชั้นเรียนไม่สะดวกที่จะฟังเสียง ฉินม่อก็ได้ตอบว่า ฉันจะรอนายหน้าโรงเรียน นายรู้ว่ารถของฉันคือรถคันไหนใช่ไหม หาไม่ยากหรอก นายน้อยครับ นี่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  แต่นี่มันไม่เด่นไปหรือไง ให้ฉันเข้าไปในรถเขาเหรอ ติ้งดอง เอาล่ะ บอสฉินบอกว่าอยากจะเห็นฉันอยู่ทุกที่ที่เขาอยู่ ดูนั่น รถของคุณฉิน มันไกลไปอ่ะ มองไม่ชัดเลย คุณฉิน แต่งงานกับฉันทีค่ะ ติ้ง ฉินม่อก็ได้แชทหาว่า ผมไปข้างๆนะ แซดโพธิ์ดำจะมาไหมครับ หลังจากเล่นเกมมานานนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเจอกับคนในเกม หวังว่าเขาจะไม่ใช่ผู้ชายตัวใหญ่นะ นั่นสิครับ เขาเป็นนักเรียนมปลายแบบไหนกัน ถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ ผมเองก็อยากรู้จักเขาเหมือนกัน นะ ถ้าหมอนั่นสูงสองเมตร เราเสียเปรียบในการต่อสู้แน่ อย่าคิดแบบนั้นสิครับ เรามาที่นี่เพื่อมาเจอกับเขาไม่ใช่เหรอ หรือคุณกลัวเขาจริงๆ นายพูดอะไรกัน ฉันเนี่ยนะกลัว เงียบก่อน ดูประธานฉินสิ เขาดูไม่ตื่นเต้นเลยนะ นายคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมบอสถึงนัดเจอกับคนอื่นแบบนี้ ไม่รู้สิครับ แต่ถ้าเป็นแซดโพธิ์ดำก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก ทั้งสองคนก็หันไปมองฉินม่อ ฉินม่อก็ได้มองหันควับ ว่าพบคนที่เขาอยากเจอไหม แต่สิ่งที่เขาเจอก็คืออ่าคุณฉินคะ มองฉันหน่อยสิคะ ฉันจะตายแล้ว ฉันจะตายแล้ว ฉันก็จะตายเหมือนกัน เขาหล่อมาก คุณฉิน คุณฉิน นายน้อยครับ นายน้อยครับ นายน้อย คุณกำลังจะไปทำอะไรหน้าโรงเรียนกันครับ ถอยไป ปัง นายน้อย ผมรู้ว่าคุณยังคิดถึงฉินม่อ ดูสิครับ ท่าทางเขาเหมือนกำลังรอคนอยู่แน่ๆ มันไม่เหมาะสมถ้าคุณเข้าไป จะสร้างปัญหาเหมือนในอดีตนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราพลาดขึ้นมา แล้วคุณจะถูกไล่ออกอีกนะครับ ฮิ นายเห็นใช่ไหมล่ะ ว่าเขารอใครบางคนอยู่ รู้ไหมล่ะ ว่าเขารอใคร ใครเหรอครับ ฉันไง ใครกัน ฟู่จิว ไอ้คนนั้นยังไม่ยอมแพ้เรื่องฉินม่ออีกเหรอ ไม่จริงน่า ฉันเพิ่งตกหลุมรักเขาไปเองนะ หยุดก่อน ประธานของพวกนายรอฉันอยู่ ขออภัย เรายังไม่ได้รับคำสั่งอะไรมา คุณเทพฉิน เอาผู้คุ้มกันของคุณออกไปที คุณเทพฉิน เอาผู้คุ้มกันของคุณออกไปที ฉินม่อก็ได้มองหันควับออกไป แล้วคนที่เขาตามหาก็คือ ฟู่จิวนั่นเอง ฉินม่อก็ได้นึกขึ้นมาว่า เป็นเขาได้ยังไงกัน ให้เขาเข้ามา น้องต่ายและน้องแว่นของเราต่างตกใจ นักเรียนคนอื่นก็ เอ๋ อะไรกัน ฉันบอกนายแล้วว่าประธานฉินรอฉันอยู่ ทำไมนายถึงไม่เชื่อกัน หัวหน้า แม้ว่าคนคนนั้นจะเคยทำอนาจารกับคุณท่ามกลางฝูงชนจำนวนมาก มันคงดีกว่าถ้าเรามาคุยกันและไปทานอาหารด้วยกัน ฮึม เอาสิ แล้วเทพฉินอยากเอาชนะใครกัน ผมเหรอ ฮิ เอาฉินม่อถึงกับเหงื่อตก ฮิฮิ อย่าเข้ามาใกล้ฉันมากเกินไปเวลาพูด แล้วก็ขึ้นรถมา ฮิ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  ฉินม่อก็ได้ขยับไปนั่งใกล้กับประตูรถ สวัสดีครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ผมคือแซดโพธิ์ดำ ชื่อจริงของผมคือฟู่จิ่ว เป็นเขาจริงด้วย เกย์ผู้เฉาโฉของเจียงเฉิง เรายกเว้นเขาในช่วงเวลาที่เราต้องถ่ายทอดศพ อะไรกันครับเนี่ย แซดโพธิ์ดำในความคิดของฉันต้องเป็นผู้ชายที่ดูดีกว่านี้ ฉันขอโทษละกันที่ไม่ได้ดูดีเหมือนกับที่นายจินตนาการไว้ นี่คงหมายความว่าฉันไม่เป็นที่ชื่นชมของนายสินะ ดัน ผมเชื่อว่าหมอนี่คือแซดโพธิ์ดำ ผมขอแข่งกับเขาได้ไหม นายอยากสู้กับผมสินะ นายไม่กลัวว่าผมจะตีนายแล้วทำนายร้องไห้เหรอ แวก อย่ารังแกเด็ก ตันครับ ทำไมถึงไม่เข้าข้างผมกันล่ะครับ นอกจากนี้ฉันไม่ชอบผู้ชาย ฮิฮิฮิ โดยเฉพาะผู้ชายที่อ้างว่าจะดูแลฉัน ทำไมเขาถึงเอาแต่พูดเรื่องในอดีตกัน ผู้ชายคนนี้เอาใจยากจริงๆ นายไม่ชอบกัปตันของเราเหรอ ทำไมถึงเมินตอนที่กัปตันพูดเสริมนายกันล่ะ ก็แหม ผมยังเด็กไม่ค่อยรู้เรื่อง และมันก็ไร้สาระด้วยนี่นา นายหมายถึงนายไม่ชอบประธานฉินของพวกเราเหรอ ประธานฉิน ผมผิดไปแล้ว ผมผิดไปแล้ว ผมไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น ผมไม่ได้พูด ออกรถ บลึน บลึน นายน้อย นายน้อยถูกคุณฉินเอาตัวไปแล้ว ฮิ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  เป็นไปไม่ได้ ที่ฉินม่อจะรำคาญและทนไม่ได้ ในที่สุดเขาจะสั่งสอนนายน้อยด้วยตัวเอง นายหญิง ขออภัยด้วยที่เสี่ยวตงผู้นี้ไร้ความสามารถ ไม่ไม่ อันดับแรกเราต้องโทรหานายน้อยก่อน วืด วืด สวัสดีครับ นายน้อย นี่ผมเอง ค่ะค่ะคุณปลอดภัยไหม ฉินม่อจะพาคุณไปที่ไหนเหรอครับ เราจะไปที่ไหนกันเหรอ ฟึบ พวกเราจะไปหาอะไรกิน คนที่มาเจอกันแบบออนไลน์ พวกเขาส่วนใหญ่มักจะไปกินเลี้ยงด้วยกันไม่ใช่เหรอ อุ๊ฟ ถึงจะรู้สึกแปลกๆที่ได้ยินจากปากของซีอีโอก็เถอะ หรือว่าเมื่อคืนเขาหาข้อมูลมา เขาบอกว่าจะพาไปกินข้าว ฮ่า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  กิน กินเหรอ อะไรกันครับซาลาเปา เขาจะสับคุณให้เป็นขนมปังเนื้อมนุษย์แล้วครับน่ะน่ะนายน้อยไม่ต้องกลัวนะครับ เสี่ยวตงจะไปช่วยคุณเอง ไม่ต้องห่วง แค่เป็นกินข้าวเฉยๆ อย่าคิดอะไรแปลกๆแบบนั้นสิ ฉันไม่ได้จะไปนอนกับเขาสักหน่อย ทำไมต้องฆ่าฉันด้วย เอียด อุ๊ฟ โอ้ย อย่าพูดเรื่องไร้สาระแบบนั้นสิครับ คุณอาจจะตายได้นะครับ รู้แล้วน่า ถ้าผมบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิด คุณจะเชื่อผมไหมครับ พี่เสี่ยวฉิน ฟึบ ควับ ฉันอยากกินอาหารมื้อนี้แบบเงียบๆ แล้วก็หยุดพูดได้แล้ว ฉินม่อก็เอามือตัวเองมาดู แล้วก็คิดว่า ความรู้สึกเหมือนแมวเลย ร้านอาหารฉินไผ่ ว้าว ยินดีต้อนรับครับ เชิญทางนี้เลยค่ะ ท่านประธานฉิน ฉันอยากกินน้ำมันสับปะรดครึ่งโหล แล้วก็เอากลับบ้านอีกครึ่งโหล ทำไมนายไม่ใช้เงินของตัวเองซื้ออย่างอื่นที่มันดีกว่านี้ล่ะ ประธานฉินอยู่ที่นี่ พาเขาไปห้องที่หนึ่ง แจ้งครัวเพื่อเตรียมความพร้อมด้วย ขอบคุณอีกครั้งที่มารับประทานอาหารที่ร้านเรา วันนี้มีกุ้งมังกรออสเตรเลีย หอยอาร์กติก ที่ส่งมาจากประเทศผู้ผลิตและ ถ้านายจะสั่งหมูอบน้ำผึ้ง ก็ระวังเหมือนหมูมากกว่าเดิมแล้วกัน เฮ้ ทำไมนายถึงมาเรียกผมว่าเป็นหมูกัน ผมอ้วนงั้นเหรอ ถามเขาเอาว่าอยากกินอะไร เวลามีคนเห็นผมจะบอกว่าผมผอมเหมือนไม้ไผ่หรืออ้วนกัน มันในตัวฉันมันบอกถึงการกินของตัวผมเข้าใจไหม เหตุการณ์ก่อนหน้านั้น เขาทั้งเสียงดังและซุกซน เขากินไปนิดเดียวเอง กินอาหารเปลืองมาก ฉันคือพระเจ้าปล่อยฉัน ฉันจะร้องเพลง การกระทำของเขามันรบกวนลูกค้ารายอื่น ปัญหาใหญ่กำลังจะมาแล้ว ตอนนี้เขาเป็นเศรษฐีใหม่ที่กำลังพุ่งในเมืองเจียงเฉิง อำนาจของเขาเพิ่งจะแพร่ขยายในวงกว้างใช่ไหม คนแบบนี้ก็เหมือนเหมือนกันหมด คิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ จิต ผมจำกุ้งมังกรร้านคุณได้ มันอร่อยมาก ขขอบคุณค่ะ นายชอบกินกุ้งมังกรเหรอ งึบ เสิร์ฟกุ้งมังกรให้เขาสิบตัว พนักงานทุกคนต่างตกใจ ไม่เว้นแม้แต่ฟู่จิว คุณฟู่ต้องการอะไรเพิ่มอีกไหมคะ คุณแพ้อะไรไหมคะ คุณฟู่คะ ไม่ชอบชื่อนั้น มันจะสับสนกับคนอื่น ใครกัน ดูเหมือนเขาจะมีพี่น้องอยู่นะ นะ นั่นมัน แล้วจะให้ฉันเรียกคุณว่าอะไรดีคะ อยู่ก็ทำหน้าตาโกรธและจริงจังมากว่า ก็ให้พูดว่า ให้เรียกว่าท่านจิ๋ว ตึ้ง ฟู่จิ๋ว ฟู่จิ๋วก็จับหัวตัวเองแล้วพูดว่าเจ็บ อย่าทำตัวหยิ่งเกินไป ผู้จัดการหลี่ ให้ผมต้องสอนวิธีปฏิบัติตัวกับแขกให้คุณเลย ฮะ ค่ะ คุณจิวเย่ คุณกลับไปทำงานได้แล้ว ฮิ เคยเห็นกัปตันเข้าข้างใครไหม รู้สิ แต่บางคนที่เล่นเกมไม่ดี อาจถูกเขาโยนออกจากตึกเลยใช่ไหม มังกรที่คุณสั่งมาแล้วค่ะ ว้าว มากินกันเถอะ งำ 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 ว้าว กุ้งมังกร ระหว่างที่ฟู่จิ๋วกินอาหารอยู่ ฉินม่อก็ได้เหล่มามองฟู่จิ๋ว ฟู่จิ๋วก็ได้คิดขึ้นมาว่า ฉันเข้าใจละ เขาต้องการฆ่าฉันด้วยการกินสินะ แล้วก็จบไปกับตอนที่ สิบสี่ ถึงตอนที่ สิบแปด แล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ พรุ่งนี้งดลงคลิปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผู้ติดตามใกล้ถึง ห้าร้อย แล้ว ต้องไปทำเจ็ดคลิปในตอนเดียวตามที่สัญญาไว้ คิดว่าจะไวขนาดนี้เลย ต้องขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามช่อง Rb manga ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ